หนึ่งสอง
อ่าสวัสดีค่ะ พี่หญิงนะคะเลขาคุณหมอตุ๊กนะ วันนี้จะมีรีวิวแก้จมูกสวยๆมาให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นภาพก่อนแก้นะของน้องพลอยนะคะ ของน้องพลอยมีความกังวลก็คือหลักๆ กลัวการทะลุซิลิโคนที่เอียงนะคะ หัวตาที่ค่อนข้างจะจิกซิลิโคนสูงนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ในเรื่องของซิลิโคนอันเดิมเนี่ยเสริมมานานแล้วมันดันจนกระดูกอ่อนนะดันออกมานะคะ ตรงนี้สังเกตเห็นไหมคะ ซึ่งอันนี้คุณหมอตุ๊กสามารถแก้ไขให้น้องได้จนเนียนนะคะ แล้วส่วนด้านข้างให้สังเกตดูว่าค่อนข้างที่จะเป็นแท่งนะคะ เห็นแกนซิลิโคนค่อนข้างชัดเจนนะคะ ทีนี้เรามาดูการหลังแก้แล้วนะคะอ่ะน้องพลอย น้องพลอยสวัสดีค่ะ โอเค ทีนี้มาดูถึงในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของน้องนะคะ จากหัวตาที่สูงนะคะ รูปทรง slope ยิ่งขึ้น อันนี้คุณหมอใช้เทคนิคการแก้แบบใช้กระดูกอ่อนหลังหูมาลองตรงช่วงปลายนะคะ สังเกตดูว่าปลายของน้องจะได้เพิ่มขึ้นจากเดิมจะ safe กว่า และสวยกว่าเนียนกว่านะคะ ตรงนี้แค่ สิบสี่ วันนะ ยังบวมอยู่นะมองข้ามความบวมไปนะคะ แล้วก็น้องพลอยแพนหน้าไปหากล้องนิดนึงลูก โอเค อันนี้ทุกมุมเลยนะนะคะ มุมด้านข้าง หน้าตรง ความ slope การเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งอันนี้คุณหมอออกแบบดีไซน์ด้วยการเหลาซิลิโคน จนเนียนและแนบ เน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เน้นในเรื่องของความสวยไปคู่กัน โอเคทีนี้
เดี๋ยวดูรูปเทียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรูปเทียบนะอ่าเดี๋ยว
อ่า อ่า มาดูรูปเทียบกันนะคะ
อ่าเทียบเทียบชัดๆเทียบชัด
ด้านข้างนะ โอเค
ๆมานี้เลย
เห็นไหมคะ ความเปลี่ยนแปลง
เข้าไปอีก
นะ
เนียนขึ้น สวยขึ้น หวานขึ้นนะคะ
สี่สิบห้า
อ่า อีกมุมหนึ่ง โอเค
คุณพลอย
อันนี้ slope สวยขึ้นนะคะ ได้ปลายที่เรียวขึ้น
โอเค
ทีนี้ อ่ะ ทีนี้มาถึงตัวน้องพลอยเอง หนูมีความรู้สึกกับจมูกใหม่อย่างนี้ อ่ะ อันนี้ไงบ้างเอ่ย
อาหลังจากที่ทำนะคะรู้สึกว่าชอบมากประทับใจมากเลยค่ะรู้สึกว่าอ่ามันมันจมูกอ่ะมันดูอ่า เข้ากับหน้ามากขึ้น ไม่ไม่ไม่ได้แบบแหลมแล้วก็ไม่เอียงแล้วที่สำคัญก็คือตรงที่มีตรงทุกจุดที่มีปัญหาคุณหมอแก้ให้หมดเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจคุณหมอมากคุณหมอนี่แบบน่ารักแบบใจดีมากเขาใจเย็นมากแล้วก็มือมือเขาแบบเบามากอ่ะคือคือพลอยทำมาคือบวมแล้วก็คือช้ำอ่ะแค่หนึ่งถึงสองวันเองค่ะหลังจากนั้นก็คือบวมเป็นปกติของแบบทำจมูกอยู่แล้วแล้วก็เอ่อให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะคุณหมอแล้วจนตอนคือแฟนก็บอกว่าเหมือนได้แฟนใหม่เลยตอนนี้ก็กลายเป็น เอฟ ซี คุณหมอตุ๊กทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็ที่ที่คลินิกนะคะก็คือสะอาดแล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ รู้สึกแบบสบายสบายมากสบายใจมากค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาทางพี่หญิงได้เลย เพราะว่าวันที่พลอยเข้ามาติดต่อก็คือได้คุยกับพี่หญิง แล้วก็ได้ถ่ายรูปให้พี่หญิงดู พี่หญิงก็แนะนำค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วก็ตัดสินใจทำเลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
แล้วทำไมน้องพลอยถึงได้เลือกที่นี่นะคะ
อ๋อ เพราะว่าตอนแรกอ่ะพลอยมีปัญหาจมูกเหมือนกับว่าพลอยแค่รู้สึกว่าจมูกอ่ะมันมันเปลี่ยนรูปไปแล้วเพราะว่าพลอยอ่ะทำมานานมากเป็นสิบปีแล้วจมูกเก่าทีนี้พอไปคุยกับเพื่อนค่ะเพื่อนก็แนะนำมาทีนี้ก็เลยได้เข้าไปเข้าไปดูรีวิวของคุณหมอตุ๊กแล้วก็เลยถูกใจค่ะเพราะว่าเอ่อปกติแล้วอ่ะก็จะเห็นคือคุณหมออะเขาจะไม่ทำแบบจมูกรูปทรงเดียว เป็นแบบทุกคนก็คือรูปทรงเดียวอย่างเงี้ยไม่คือเขาก็จะแบบเคสต่อเคสแล้วก็ดูให้เข้ากับรูปหน้าค่ะก็เลยรู้สึกว่าอืมเลือกเลือกคุณหมอตุ๊กเนี่ยแหละค่ะก็พอเข้ามาก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
เออ โอเคอ่ะทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามผลงานสวยๆของคุณหมอตุ๊กแบบนี้อีกนะคะ ไม่ว่างานแก้หรืองานเสริมใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะลูก
โชว์ทรงอีกรอบหนึ่งนะคะ
อาโซ หนูโชว์โชว์ทรงอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆนะคะ ในครั้งต่อไปนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ชมคลิปสวยๆ น่ารักน่ารักเพิ่มเติมอีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ